สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
จ้าคุณธันใช่ไหมคะ
ผม ผมธันครับอาจารย์ครับ
ค่ะโอเคค่ะขอเปิดทางยังคะ
ยังเลยครับเพิ่ง อาบน้ำเสร็จเพิ่งมาถึงบ้านนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะขอเปิดทางแล้วก็นั่งเลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้ว่า
ทำงานมาครับ
ช่วงที่เราฝึกมาเราฝึกได้แบบไหนแล้วค่อยจะดูให้ว่าจะทำยังไงต่อ นั่งเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ได้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ คุณธันคะ นั่งเมื่อกี้นะคะ นั่งเหมือนอยู่ในความมืด เหมือนมีหลอดไฟแค่ดวงเดียวอยู่ในความมืดแต่ไฟดวงนั้น มันเหมือนกำลังมันอ่อนถ้าพูดถึงก็คือกำลังสมาธิ กำลังของจิต คือมันสว่างไม่พอคือ ไม่สามารถที่จะทำให้สว่างได้เต็ม100%แต่พอนั่งไปสักพักอารมณ์ของการที่นั่งมันจะคล้ายๆอรูปฌาน แต่มันก็ยังเหมือนคนที่ฝึกรูปฌานหรือคนที่กำลังได้ฌานแต่ เหมือนยังไม่รู้อะไรเต็มที่รู้คือกายทิพย์รู้แต่ตัวปัจจุบันคือไม่ได้รู้แบบเต็มที่เหมือนแบบว่ายังไม่ได้ศึกษาได้เต็ม100%แต่ นั่งไปอีกสักระยะหนึ่งนะอาจารย์ก็ดูกำลังจิตของเราไปเรื่อยๆ พอดูไปอีกสักระยะหนึ่งกำลังความที่มันเป็นความที่มีพลังจักรวาลอยู่เหนือศีรษะมันค่อยๆส่งลงมาเป็นแสงสีทอง ลงมารอบๆตัวแล้วก็ลงไปอย่างกลางท้อง ค่ะ นี่ก็คือดูได้ง่ายๆว่าคือคุณธันมีพลังจักรวาลแต่การฝึกในรูปฌานหรืออรูปฌานคือจะต้อง ขยันฝึกให้มากขึ้นด้วยกำลังของสมาธิในช่วงแรกที่นั่งอาจจะยังนั่งด้วยความที่แบบว่าเพิ่งเข้าใหม่อาจจะยังไม่ได้สนิทพอ ก็คือกำลังมันยังอ่อนมันเลยยังไม่ได้เต็มที่นั่นก็คือเหตุผลว่าเป็นการฝึกที่อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องทำให้กำลังอ่อนทั้งที่สามารถฝึกได้ที่มีกำลังจิตที่เกิดตัวรู้ภายในแต่ตัวรู้ณปัจจุบันอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องหรือว่าเชื่อมหรือว่าดึง หรือศึกษาได้เต็ม100%จึงไม่ได้เชื่อมกันเต็มร้อยจึงมีอยู่ในความ มืด ที่มีไฟนีออนอยู่เหมือนมีพลังจิตอยู่แต่ว่ามันควบคุมได้ไม่ทั้งหมด พลังจิตมัน ควบคุมไม่ได้หรืออาจจะยังอ่อนอยู่คือใช้กำลังจิตหรือใช้กำลังความสว่างของจิตได้ไม่ครอบคลุมได้ไม่ทั่วถึงอาจจะเป็นแค่อยู่เหนือศีรษะแค่กระจุกเดียวนิดเดียวที่ทำให้สว่างเหมือนตัวเราอยู่ในความมืดที่สลัวสลัวนั่นเองค่ะ ของคุณธันสัมผัสแสงสีขาวกับแสงสีทองได้ไหม
ครับครับ ก็เห็นนะครับเห็นแบบ
ค่ะ
ไฟมาบูบบูบบูบแต่ว่า
ค่ะ
รู้เป็นสีขาวแต่ไม่แต่สีทองนี่ไม่ทราบครับ
ค่ะสีขาวที่เราสัมผัสเนี่ย
แต่ตอน
มันเป็นสว่างหรือสลัวคะ
ครับ ตอนที่นั่งตอนแรกๆพอดี
ค่ะ
เพิ่ง แบบเพิ่งทำงานมาเพิ่ง
ค่ะ
นอนได้แค่3 ชั่วโมงครับ2 วัน
ค่ะ
เลยเหนื่อยแล้วก็มาแล้วก็แบบ กลัวไม่ทันแล้วแบบ
ค่ะ
จิตใจมันเต้นเร็วครับอาจารย์แล้วคือมันก็สมาธิมันไม่ค่อยเกิดครับ
อ่าใช่นั่นแหละคือการบททดสอบเพราะว่าคนที่จะมาสอบก็จะมีบททดสอบของสื่อต่างๆที่หัวใจเต้นเร็วก็เพราะว่าหนึ่งไม่ได้เกิดจากการพักไม่พอแต่ว่าเกิดจากการที่ว่ามีสื่อรอบๆตัวที่เขาอาจจะสอบเราด้วยไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือสื่อต่างๆก็จะทำให้มีอาการต่างๆเกิดขึ้นได้พลังจิตนี่สำคัญถ้าเกิดเราฝึกฝนได้บ่อยหรือจนชำนาญแล้วนั่งตอนไหนหรือ
ครับ
ฝึกจิตตอนไหนหรือนึกตอนไหนก็จะทำได้ทันทีอันนี้คือรู้ได้เลยว่ากำลังจิตของเราอาจจะคือรู้คือมันมีน่ะมันมีแต่ว่ามันเอาออกมาใช้ได้ไม่เต็มที่ คือพลังไฟหรือสมาธิมันอ่อน
ครับ
ทั้งที่มันมีอยู่ ลึกๆน่ะมันมีเยอะแต่ว่าการที่เราจะสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยคือ มันกว่าจะชาร์จได้มันใช้เวลานะคะใช้เวลา
ครับครับ
ก็นั่นแหละคือเหตุผลที่หนึ่งเวลาไม่พอสองพักไม่พอมันก็เป็นควบกันด้วยก็คือเราจะทำยังไงให้หนึ่งทั้งที่เรามีเวลาพักไม่พอและก็เวลาน้อยแต่สามารถสตาร์ทติดได้ทันที นี่ก็คือง่ายๆก็คือฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆจนเกิดความชำนาญคือไม่จำเป็นจะต้องมานั่งสมาธิอย่างเดียวในการฝึกคือสามารถฝึกได้ทุกขณะจิตทำได้เลยทันทีก็จะสตาร์ทได้แค่นึกปั๊บติดปั๊บประมาณเนี้ย นี่แหละคือ
ครับ
เราจะต้องสะสมในเรื่องการปฏิบัติแล้วก็ฝึกตัวรู้ให้เยอะๆเพราะว่าตัวรู้น่ะมีมากแต่เราจะทำไงให้ตัวรู้มันออกมาทำงานได้ทันที เพราะว่าหลังๆเนี่ยคือนั่งไปพลังจักรวาลมีพลังจักรวาลคือพลังที่เกิดความสำเร็จนะมีสูงค่ะ
ครับ
คือแค่นึกแค่คิดมันก็จะสำเร็จได้หรือคิดในฝ่ายดีหรือคิดถึงพลังที่ เป็นพลังแสงทอง ก็จะทำให้เกิดเป็นตัวสัมผัสหรือเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวกลางนั่นเองเป็นตัวสากลนะถ้าพูดถึงเป็นในความเป็นทางธรรมะคือเป็นตัวสากลก็คือใช้แสงสีทอง ก็จะเป็นพลังที่มีความที่เป็นสากลมากในการที่เอามาปรับใช้ ในทุกรูปแบบในสื่อต่างๆส่งบุญหรือจะส่งพลังจิตหรือจะฝึกในการฝึกปฏิบัติก็กำหนดเป็นแสงทองได้ส่วนแสงสีขาวนี่กำลังจิตของเราหรือพลัง บารมีของเราที่เกิดขึ้นภายในเราก็จำเป็นต้องดึงออกมาใช้ให้ควบคุมทั้งหมด ให้มันเกิดเป็นเหมือนดวงแก้ว ที่มันอยู่ตรงหน้าของเราหรือเหนือศีรษะของเรา แต่ไม่ใช่แค่หลอดไฟอย่างเดียวที่เรามองไม่ใช่เหมือนหลอดไฟนีออนแต่มันจะต้องขยายใหญ่เหมือนดวงพระอาทิตย์เลยค่ะควบคุมตัวเราก็จะไปได้ง่ายคือถ้าเกิดว่า
ครับ
เราจะใช้ไงอย่างที่วิธีอาจารย์บอกแค่นึกค่ะใช้ความคิดระบบความคิดบอกทำเหมือนที่อาจารย์บอกกำหนดเป็นเหมือนพลังพระอาทิตย์อยู่เหนือศีรษะหรือในตัวเราเลยมันก็จะควบคุมไปทั้งหมดจะเกิดความสว่างถ้าเรารู้สึกว่ามืดเราก็เพิ่มกำลังไฟกำลังไฟก็คือกำลังของจิตหรือสมาธิที่เกิดขึ้นแค่นึกแค่คิด การนึกการคิดก็จะเกิดพลังสมาธิเกิดขึ้นเพราะจิตเราไปจดจ่ออยู่ตรงนั้นก็คือความมีสมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิตตั้งมั่นแห่งจิตจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันเกิดความสำเร็จคือเราตั้งมั่นว่าเราจะกำหนดไฟที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยให้มันเป็นแสงขาวเท่าพระอาทิตย์เลยนะให้มันสว่างเหนือตัวเรานั่นแหละคือกำลังจิตมันเกิดขึ้นกำลังสติมันเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นตามจิตเราสั่งการหรือกำหนดได้ทันทีอันนี้คือวิธีลุกเล่นอ่ะตอนนี้คืออาจารย์รู้กำลังจิตละเดี๋ยวพอนั่งอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะพาถอดจิตนะเพราะกำลังจิตมันได้เพราะมันมีแสงสีขาวแล้วมีตัวรู้แล้วมีการสัมผัสแล้วมีแสงสีทองที่ส่งแล้วเพียงแต่เราก็ไปฝึกให้สัมผัสได้อีก อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้นั่ง
ครับ
นั่งแล้วก็จะพาถอดจิตเลยนะเพราะจิตมันได้แล้วอาจารย์รู้แล้วว่ามันได้เพียงแต่ว่าเราเหนื่อยเฉยๆแล้วก็ลูกเล่นวิธีการคือกำหนดความคิดแล้วก็จะมีสติสมาธิทันทีแล้วดึงออกมาใช้ได้ทันทีอันนี้คือหลักการ นั่งจำหน้าอาจารย์สัก 5 นาทีหรือดูในกายเห็นแสงทองไหมที่เหนือศีรษะที่อาจารย์บอกลองกำหนดดูซิ
ครับ
เดี๋ยว5 นาทีอาจารย์ทักเข้าไปแล้วจะพาถอดจิตจดจำหน้าอาจารย์บอกถอดจิตก็คือจินตนาการว่าตัวเองลุกออกมาหาอาจารย์แล้วก็จะพาไปสัมผัสได้เท่าไหร่คือตามนั้นคือจิตเราได้เพียงแต่จะได้มากได้น้อยอยู่ที่กายปัจจุบันควบคุมและสามารถที่จะกำหนดได้ทั้งหมดที่จะติดตามไปหรือควบคุมทั้งหมดได้ไหมได้เท่าไหร่เป็นการดีรู้วิธีฝึกแล้วต่อไปก็นำไปฝึกฌานแล้วก็อรูปฌานเพราะมันได้มาอยู่แล้วรูปฌานนะรูปฌานมันเคยได้แล้วมันก็มีอยู่แล้วในตัวเพียงแต่ว่ากายปัจจุบันมาฝึกเพื่อ ให้รู้ตามแล้วก็ควบคุมให้ได้แล้วก็จะไปได้เร็วขึ้นอ่ะนั่งเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ทักเข้าไปอีก5 นาทีค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ให้คุณธันกำหนดจิตเดิน ออกมาข้างหน้านะคะนึกว่าตัวเองเดินออกมาข้างหน้าหาอาจารย์ประมาณ3 เมตรนะคะ ค่ะแล้วช่วงที่ไปก็กำหนด จดจำให้ได้มากที่สุดนะคะคือดึงกายทิพย์ไปส่วนกายปัจจุบันก็พยายามควบคุมและเพ่งตามดูตามนะคะ เตรียมไปเลยค่ะกลับมาแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง อาจารย์พากลับเข้าร่างแล้วค่ะคุณธันแผ่เมตตา2 นาทีเดี๋ยวอาจารย์ทักเข้าไปค่ะ ค่ะคุณธันคะที่พาสอบจิตเมื่อกี้เดี๋ยวอาจารย์อธิบายก่อนแล้วก็หลังจากอธิบายเสร็จจะสอบถามอีกทีนะคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
คือพอถอดจิตออกมาแล้ว กำลัง จิตในการที่ออกไปถือว่าเบามากนะคะ ถือว่าเบาขึ้นไปได้เร็ว แล้วก็เบาสบาย คือกำลังจิตดีนะคะ คือมัน สบายสบายไม่ได้คิดอะไรเยอะ จิตก็ไปได้เร็วขึ้นค่ะ เมื่อขึ้นไปก็คือเข้าไปก็จะเห็น สวรรค์ชั้นดุสิตนะคะ ที่ไปก็คือจะเห็นต้นไม้ภูเขาที่เป็นทิพย์มีแม่น้ำความสว่างสวยเป็นทิพย์สวยงามมาก เดินไปก็จะเห็นเหมือนภูเขาก่อน ค่ะ แล้วก็มีเมฆมีความสว่าง แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไป หลังจากนั้นก็เข้าไปเหมือนอยู่ในป่า อยู่ในป่าอยู่ในหุบเขาที่มีความเป็นทิพย์สว่างไสวแล้วก็เดินเข้าไป กราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นั่งอยู่ใต้ต้นโพนะคะ อยู่ในป่า ก็ได้เดินเข้าไปในที่ตรงนั้น ด้วยความที่ว่า คือ คุณธันอาจจะเคยได้ รับใช้หรือเคยอยู่กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก่อน คือท่านก็บอกว่ามาแล้วเหรอเรารอเจ้าอยู่ คือการมาแล้วเหรอนี่ก็คือถ้าดูแล้วก็คือคุณธันเคย ดูแลแล้วก็รับใช้พระพุทธองค์ แล้วก็ ในช่วงที่ท่านเคยเป็นกษัตริย์มาก่อนในอดีตชาติค่ะ คือคุณธันจะเป็น นายพยากรณ์นะคะ นายพยากรณ์หรือผู้ทำนาย ทายทักคือถ้าพูดถึงก็คือเป็นผู้รู้นั่นเองในอดีตค่ะ ถ้าบ้านเราเขาก็เรียกโหรหลวงเนาะ ค่ะ ประมาณเนี้ย ถ้าสมัยก่อนก็อาจจะเป็นพราหมณ์ที่ ดูแลเรื่อง การคำนวณพยากรณ์ ในสิ่งต่างๆที่ของในวังหรือในบุคคลต่างๆ ค่ะ ก็คือมีความรู้ด้านพยากรณ์มาก่อน ได้เคยช่วยเหลือพยากรณ์บุคคลหลายคนมาในอดีตค่ะ มีความสุขุมรอบคอบ แล้วก็เป็นผู้ที่ มีความเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีคมในฝัก มี เป็นผู้รู้แต่ว่าเก็บไว้คมในฝักไม่ค่อยโอ้อวด แล้วก็ไม่ค่อยเปิดเผยค่ะ ถ้าจะพูดถึงก็คือคนที่สุขุมนุ่มลึกนั่นเอง ไม่ตีโพยตีพาย คือนี่คือนิสัยสมัยของอดีตนะคะ ที่เกิดขึ้นอาจจะมีติดตัวมาถึงปัจจุบันชาติได้ค่ะ แล้วก็ได้นั่งปฏิบัติถวายพระองค์ท่านได้กราบพระองค์ท่านแบบ ปิติมาก มีความสุขที่เหมือนได้กลับบ้านเดิมในอดีตค่ะ ได้สัมผัสได้พบพระพุทธองค์ แล้วหลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ทรงมอบ เป็นดวงแก้วที่มีความสว่างไสวเหมือนแสงสีทองหรือเหมือนราวๆกับพระอาทิตย์เลยนะคะ ก็คือท่านได้มอบกสิณแสงแล้วก็กสิณไฟให้เราค่ะ ได้มอบมาเป็นกำลังเพื่อในการเผยแพร่พุทธศาสนาหรือเป็นกำลังของระบบจิต ค่ะ ในการที่จะนำไปช่วยเหลือผู้คนและในการเผยแพร่ธรรมะ และก็พยากรณ์ต่อไป ในการช่วยเหลือผู้คนและทุกสรรพสิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการมุ่งปฏิบัติ ให้ได้มากขึ้นที่สุด ค่ะ หลังจากนั้นก็ขอบพระทัยพระองค์ท่าน แล้วเราก็จะมองเห็นพระเกจิ มีจำนวนมาก หลังจากนั้นก็กราบลาพระองค์ท่าน ก็ได้ขึ้นไป ยังพระจุฬามณีนะคะ เข้าไปยังพระจุฬามณีก็จะเห็นองค์พระปฐมและองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายๆ พระองค์ที่นั่งประทับอยู่ณในตรงนั้นค่ะ ก็ได้กราบ ถวายพระองค์ท่านแล้วก็ปฏิบัติถวายมีทั้งเหล่าพระเกจิ หรือพระอริยะต่างๆที่บรรลุไปแล้วจำนวนมาก นั่งอยู่แถวตรงนั้น จะมีความสว่างไสว มากๆ คืออาจจะไม่ได้เข้าพระจุฬามณีนะคะ คือเข้าไปแล้วกราบแล้วออกมาข้างนอก ที่ฝั่งข้างหน้าพระจุฬามณีก็จะเห็นพระเกจิต่างๆ หรือพระอริยะ แล้วก็เหล่าองค์เทพมีจำนวนมากค่ะ ประทับอยู่ณตรงนั้น เราก็ได้ประทับอยู่ตรงกลาง แล้วก็ได้นั่งปฏิบัติถวาย หลังจากนั้นไม่นานก็มีฝนทิพย์ตกลงมานะคะ ฝนทิพย์มีความชุ่มชื่น เย็นสบาย มีความเป็นทิพย์ ออกแสงสีทอง สีขาวและยิบระยับ เหมือนดาวดวงดาวแต่เป็นสีทองสีขาวหรือสีเงิน ออกหลายๆสีเหมือนสีประกายพฤกษ์นั่นแหละค่ะ เหมือนสีเพชรสีรุ้ง หล่นลงมาจากเบื้องบนลงมาประทับตัวอยู่รอบๆ แต่ไม่เปียกนะคะ ฝนทิพย์นี่คือไม่เปียกนะคะ มีความเย็นมีความปิติชุ่มชื่น เหมือนมีความเป็นทิพย์อยู่ในตัว ฝนทิพย์นี้ไม่เปียกแต่ให้ความเย็นชุ่มชื่นเบาสบาย มีความสุข ค่ะ ในการฝึกปฏิบัติที่อยู่ณตรงนั้นมีความเป็นทิพย์มาก ค่ะ หลังจากนั้น เมื่อปฏิบัติได้แล้วก็กราบลาพระองค์ท่าน เพื่อกลับลงมาเบื้องล่าง ก็ได้พาลงไปที่นรกภูมินะคะ ช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นร้อนและอึดอัด เหมือนหายใจไม่ออกอยู่ในที่มืด เหมือนมีแสงไฟสลัวออกสีแดงๆ ส้มๆ อยู่ในความมืดสลับ พาเข้าไปกราบองค์พญายมราชแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ คือท่านรออยู่ แล้วก็พบเห็นองค์พญานาคใหญ่ ที่มีความเป็นสีดำที่ดูแลอยู่เบื้องล่างด้วยค่ะ องค์ใหญ่มาก คือรอต้อนรับอยู่ ก็ได้เข้าไปกราบ ถวายพระองค์ท่านแล้วได้นั่งปฏิบัติถวายแล้วแผ่เมตตาให้สื่อต่างๆ ที่อยู่ในโลกภูมิให้เบาเย็นไประยะหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ได้กราบลาพระองค์ท่านกลับขึ้นมาขอบพระทัยที่ พระองค์เปิดได้อนุญาตให้มาชมเบื้องล่าง และก็อนุโมทนาบุญได้บุญร่วมกัน หลังจากนั้นก็พาคุณธันกลับเข้าล่างนะคะ ช่วงที่จะกลับเข้าล่างก็จะพบเห็นแสงประกายพรึกออกสีเหมือนรุ้ง สีม่วง สว่างวาบออกสีทองก็เข้าล่าง ค่ะ หลังจากนั้นไม่ว่าจะสัมผัสได้มากได้น้อยก็ถือว่าได้มาก นะคะ ก็ถือว่าได้เป็นการฝึก เรื่องระบบจิตว่าสัมผัสได้มากได้น้อย ก็ถือว่าได้ทั้งหมด เพราะว่าเป็นการถอดจิตแยกกายในการไปสัมผัส เราก็สามารถนำไปฝึก รูปฌานแล้วก็อรูปฌานต่อเนื่อง ฝึกทั้งแบบ เข้าฌานและแบบทรงอารมณ์ก็ได้ค่ะ คือแบบลืมตาตื่นหรือจะเข้าสมาธิก็ได้ เข้าสมาบัติก็ได้ คือได้ทั้งหมด ค่ะ สามารถทำได้เรื่อยๆบ่อยๆ ไม่ขาด ก็จะสะสมให้เกิดบารมีกำลังจิตไปได้เร็ว เพราะว่ากำลังจิตเดิมเนี่ย มีสะสมมาเยอะ เหลือแต่ว่าเราฝึกให้ชำนาญแล้วก็ดึงออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะต่อไปจะได้พยากรณ์แล้วก็ช่วยเหลือบุคคลทั่วไป โดยแบบถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ คือเหมือนถูกวางระบบไว้แล้วให้กับชีวิตของคุณธัน แต่ตอนนี้ก็อาจจะยังต้อง ศึกษาแล้วก็ภารกิจต่างๆอาจจะมีอยู่ จะควบคู่กันไป อ่ะ คุณธัน สัมผัสอะไรได้บ้างคะ
ก็ตอนแรกๆก็ ตอนที่อาจารย์บอกถอดจิตก็เดินมาหาอาจารย์แล้วก็ เห็นแบบเป็นขาวๆครับหมายถึงว่าแบบแสงแต่ว่าแต่แสงสว่างกว่าตอนที่นั่งสมาธิตอนแรกนะครับ
ค่ะ
เห็นแบบสว่างแต่พระอาทิตย์สว่างจ้าแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมก็เดินไป
ค่ะ
เหมือนกับอาจารย์พูดในป่าแต่เดินไปแล้วผมเจอพระองค์ พระพุทธเจ้านั่งใต้
ค่ะ
ต้นไม้คือความรู้สึกนะครับแล้วผมก็ลงไปกราบท่าน
ค่ะ
ก็มีความปิติว่าได้เจอพระพุทธเจ้า
ค่ะ
คือในความคิดคือไม่รู้มโนแบบ <laughs> คือก็คิดไปอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ไปกราบครับ
ค่ะ
ก็มีความสุข
ค่ะ
ที่ได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
ค่ะ และสัมผัสอะไรได้อีกคะ
เหมือนกับรูป
ค่ะ
แล้วก็ นิ่งขึ้นนะครับคือมีความรู้สึกว่าเบาแล้วก็นิ่งขึ้นแล้วก็มีแสง ขาวๆเยอะแยะครับ
ค่ะ
แสงขาวๆก็ แล้วก็มาตอนหลังๆก็ มี รู้สึก มีหน้าพระพักตร์ของ กษัตริย์ไทยองค์หนึ่งผมไม่ทราบใคร
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่า พาเข้ามาแล้วหมายถึงพามาส่งเลยนะครับ
ค่ะ
แต่
ก็
ที่จำได้คือไปไหว้พระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
ค่ะ ก็ถือว่า
ครับ
ชัดเจนมากในช่วงแรกกำลังจิตดีเยอะ ถือว่าไปได้เต็มที่จริงๆแล้วก็จิตไปได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่ากายปัจจุบันอาจจะควบคุมได้ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ให้รู้กำลังจิตว่าทำได้เพราะมีของเก่ามาบารมีทางจิตมีมาสูงเพราะเคยได้รับใช้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก่อนแล้วการที่เข้าในป่าแสงสว่างก็คือชั้นดุสิตนะคะคือได้ไปแล้วเรียบร้อยการสัมผัสก็ได้ถือว่าได้เยอะค่ะ แล้วส่วนที่พบกษัตริย์ที่ก่อนเข้าร่างก็คือเป็นองค์รัชกาลที่5นะคะ คือมีส่วนเกี่ยวพันกับท่านมาก่อนในอดีตค่ะ ปกติเคยกราบไหว้บูชาท่านไหมคะ
ครับครับ ครับครับก็มีคนเคยบอกครับว่าผม
ค่ะ
ก็มีเคยคนบอกว่าผมเกิดในรัชกาลที่ห้าครับ
ค่ะก็คือเคย
เคยเป็น
รับใช้ท่านมาก่อนค่ะ
เคยเป็นทหาร ใช่ครับ
ค่ะเขาบอกว่ายังไงคะในช่วงรัชกาลที่ห้า
บอกว่าผมเป็นทหารนะครับคือเป็นทหารแต่ว่าไม่ได้เป็นทหารเหมือนกับทหารก่อสร้างอะครับแล้วก็ลงวัดแล้วก็
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับก็ทำอยู่กับรัชกาลที่ห้าครับ
ค่ะ ค่ะคือเคย
แล้วก็
รับใช้ท่านค่ะอ่ะต่อเลยค่ะ
แล้วก็ ที่มีกรรมก็เพราะว่ามีลูกน้องเยอะแต่ว่า ไม่ได้ให้เงินเขาตามที่สมควรนะ
ค่ะ
ที่คนเขาเคยบอกนะแต่ว่าเขาบอกว่าผมก็ สร้างวัดไว้เยอะหมายถึงว่าไปซ่อมวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกสาวที่มาเกิดนี่ก็คือเป็นเพื่อนรักของผมสองคนที่ทำงานมาด้วยกัน
ค่ะ
แต่เขาเสียชีวิตแล้วก็เราผมก็สาบานว่าจะมาเจอกันอีกนะก็ลูกแฝดสองคนนะ
ค่ะ
ที่เคยได้ยินครับก็ไม่ทราบ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ใช่ทั้งหมดเราก็ไม่ลบหลู่ใครนะคะคือให้ปฏิบัติไปเพราะว่าลูกทั้งสองนี้ก็ถือว่ามาจากที่สูงค่ะ
ครับ
เป็นลูกหลานเหล่าพญานาคอาจจะผ่านภพผ่านชาติอาจจะเกี่ยวพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับ
เราก็ไม่ได้ลบหลู่ใครแล้วก็เราก็ปฏิบัติแล้วพาเขาปฏิบัติดีๆก็จะเกิดความสุขความสำเร็จเพราะว่าถือมีบารมีทั้งครอบครัวทั้งตระกูลที่ส่งมาเกิดร่วมกัน
ครับ
ก็คือเขาเลือกดีแล้วที่จะมาเกิดกับครอบครัวนี้เพราะว่ามีบุญบารมีร่วมกันที่จะเผยแพร่ธรรมะและพากันปฏิบัติเสริมส่งพุทธศาสนาเพื่อการบรรลุทั้งครอบครัวนะคะยังไงก็
ครับ ครับ
ขอให้เรามุ่งมั่นปฏิบัติเพราะจะได้ช่วยเหลือคนอีกมากในอนาคตค่ะ
ครับ
มีเป็นคนที่ไม่โอ้อวดนะ
แล้ว พูดถึง
อาจารย์ก็ดูรู้ว่าเป็นคนสุขุมแล้วก็พิจารณาดี
ครับ
ก็คือพิจารณาก่อนแต่ว่าสิ่งที่ไปเมื่อกี้ไม่ได้มโนนะคะคือจิตออกไปจริงแล้วก็กายเราก็ได้สัมผัสสามารถไปย้อนฝึกได้อีกนะคะค่ะ
ครับ ก็ที่อาจารย์บอกว่าที่ผมเคยเป็น
ค่ะ
เขาเรียกเป็น เขาเรียกโหราหรือหมอดูใช่ไหมครับแต่ก่อนชาติก่อน
ใช่ค่ะเป็นเหมือน
หรือช่วง
นายพยากรณ์ถ้าพูดถึงก็เหมือนโหรหลวงหรือพราหมณ์ในสมัยก่อนประมาณนี้ค่ะค่ะ
โหรา คือชาตินี้ก็สมมติถ้าผมแบบอยากจะแบบ ช่วยเหลือคนหมายถึงดูไพ่ดูอะไรก็สามารถจะทำได้ใช่ไหมครับ
อ๋อทำได้เลยค่ะเพราะว่ามีพื้นฐานเดิมมาอยู่แล้วติดตัวมาอยู่แล้วจากอดีต เพียงแต่ว่าเราฝึกแล้วก็ดึงออกมาเท่านั้นแหละมันก็จะเกิด
ครับ
เขาเรียกเกิดความอัศจรรย์ก็คือจิตเดิมมันก็จะออกมาทำงานนะคะคือเราฝึกต่อเนื่องดึงเขาออกมาฝึกฌานบ่อยๆฝึกฌานฝึกดึงจิตบ่อยๆถอดจิตบ่อยๆเดี๋ยวจิตตัวนี้จะออกมาทำงานโดยอัตโนมัติแค่เรากำหนดแค่คิดฤทธิ์ทางใจในการดึงดูดก็จะออกมาทำงานได้แบบต่อเนื่องนะคะคือต้องฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆค่ะก็จะไปได้เร็ว
ครับ
ค่ะ มีดีอยู่แล้วค่ะแค่อย่างเดียวคือขยันฝึกแล้วก็ฝึกจิตให้เร็วเท่านั้นแหละมันก็จะต่อติดแล้วเชื่อมได้เร็วมากค่ะเพราะจิตมันอัศจรรย์ เพราะว่าจิต
ครับ
ของคุณธันนี่เป็นจิตที่คือถ่อมตนน่ะคือคมในฝักเราจะทำยังไงที่คือไม่ใช่ถ่อมตนอย่างเดียวคือเราต้องเอาเขาออกมาทำงานแบบกล้าที่จะออกมาทำงานนะคะคือไม่ได้เก็บไว้แค่คนเดียวคือแค่คมในฝักคนเดียวแต่เราจะนำออกมาให้เกิดประโยชน์ช่วยเหลือสื่อสารช่วยเหลือทุกผู้ทุกนามทุกท่านผ่านไปให้ได้ เราก็ต้องแบบ ไม่ใช่อวดตนนะแต่ว่าดึงเอาความรู้ความสามารถพิเศษของตัวเองนี่ออกมาให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดทั้งต่อตัวเองและบุคคลรอบข้างและทุกสื่อทุกดวงจิต
ครับ
จะใช้คำนี้มากกว่านะคะ
ครับครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็ถือว่าจิตได้มีอะไรสอบถามไหมคะ
ก็คงไม่มีครับก็
ค่ะ
โอจะถามอาจารย์หนึ่งตอนที่ดู
ค่ะ
ตรวจกรรมกับอาจารย์ครั้นี้อาจารย์ส่งคลิปมาครับแต่ครั้นี้มันเปิดไม่ได้ครับอาจารย์
อ๋อเปิด
อาจารย์ส่งให้อีกนะ
อ๋อของ
ของผมกับแม่มครับ
ของคุณแหม่มใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวอาจารย์ส่งเข้าไปถ้าเปิดไม่ได้นี่คือได้ไปโหลดGoogle
ครับ
Drive หรือยังคะถ้าไม่ได้อัปโหลดก็คือเราต้องไปอัปเดต Google Drive หรือว่าถ้ายังไม่มีโปรแกรมนี้ต้องไปโหลดโปรแกรม Google Drive มาแล้วจะเปิดได้นะคะ
โอเคเดี๋ยวผมลองทำดูครับอาจารย์ครับ
ค่ะถ้าไม่ได้แล้วแจ้งมาอาจารย์ถึงจะส่งเข้าไปให้อีกนะคะเพราะว่าหลายคนที่เปิดไม่ได้ก็คือแนะนำไปโหลด
ครับครับ
Google Drive มาแล้ว ก็ไม่ต้องสมัครอะไรก็คือกดตกลงตกลงเข้าไปก็สามารถเปิดเข้าฟังได้เลยค่ะ
โอเคครับ
จากงั้นอาจารย์จะ
ได้ครับอาจารย์
ขอคลิปเอาไว้ไปเป็นวิทยาทานต่อจะอนุญาตไหมคะ
อนุญาตครับอาจารย์ครับ
จากงั้นก็อนุโมทนาบุญได้บุญด้วยกันและทุกดวงจิตนะคะเป็นบุญเป็นกุศลค่ะ
ครับ
ก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการทั้งครอบครัวค่ะงั้นอาจารย์ก็ให้ไปพักผ่อนนะเพราะทางนั้นจะดึกแล้วขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ